ค่ะสวัสดีค่
ค่ะเจ๊
อ่า
ะ เจ๊วอคนดังนะคะ พี่น้อง มาหอดมาถึง
สามหกตรงๆ
ตัวใดก็เจ๊วังหัน
จ้า มาหันเต
สามศูนย์เก้าสาม
เลขเขา
สามศูนย์เก้าเพราะว่าบอกกับไซเจบอกว่า
ศูนย์หก
ค่ะ
สามศูนย์เก้า
ค่ะ
หกกับเก้ามันตัวเดียวกัน เขากลับเขาเขาก็ได้เหรอ
นั่น ผู้ใดกลับได้ได้พี่น้อง
อืม
เข้ากับเขียนให้กลับให้น้ำ
แมน
เออเขาว่าเถียงกลับให้เพิ่นพดปึก
ได้เขียนให้อยู่
นั่นล่ะ
จ้ะ
เอาเลขเก่ามาโซ่เอฟ
สามศูนย์เก้าแล้วก็ต้องเป็นสามศูนย์หก
ซีดู
ใช
แล้วก็ตัดสอ่งตัวมีสามเก้าสามหก
บอกเขาอยู่ละบอกเขาไปแล้วมันถืออยู่แต่ว่า
ค่ะ
เขาจะซื้อบ่รู้จัก
คือว่าหลานสาวถือสามตัวตรงคุณ
ลูกไผ่ที่ล่ะสิ
โอ้ยลูกไพ่
ลูกไผ่ไปไหว้น้ำกัน
ที่ไปไป
ไหว้ล่าน้ำกันเนี่ย
อืม
ไป
ไปป่ง
จ้ะ
ไปนอกแล้วมาไปป่งไปป่งแล้วแล้วมาถือเลขไปไหว้พอเจ๊กไปไหว้ไปฟ้อนที่พุ่นละครับแยกกาย
ป่า จ้ะ
เจ๊ไปก้อนแยกกายไปที่หลัง ไปตามกันที่พุ่นละ
ค่ะ
เอาวันนี้เจ๊บ่ไปบ่
ไป
มื้อใด
เอื้อนมือฮื้อพุ่นละให้ลูกมาก่อนลูกไปธุระอยู่
โอ้
ก็สิมาเจ๋งๆจ้า
บอกหน่อยเด้อ จ้า
เจ๋งๆบอกอยู่
สิไปพาเจ๊ฟ้อนอยู่กับปู่กับย่า
อืมเวลาหาปู่
เอาตัวเจ๋งๆแล้วเจเนาะ
อืม
ใช้ตัวเก่าเอามาโซ่ให้ เอฟ ซี เบิ่งแหน่
ลืมออกมา
เฮ้ยบ่มาติพ่อมึง
โอ้บ่เป็นหยังดอกซะนะ
หาอยู่เมื่อกี้
ว่าเป็นหยังดอกเอาตัวไม้
เอาทำไมได้เนาะ
เนาะ
อ่าตัวไม้ก็คือ
เจเนาะ
มันตัวเก่ามันผ่านไปแล้วเอาใหม่เลยเนาะเจ๊
เก่าล่ะ เอาไม้ตัวนะเอาไม้ตัวเก่าไปแล้ว
อ่ะ
ฝันตองวดเลยแม่นบ่จ้ะ
จ้าฝันต่อหวดว่าขี่รถไฟไปพ้นขึ้นรถไฟไปรถไฟมันยาวๆไปพุ่นมันก็สิเป็นแปดเป็นเก้าตัวมันสูงยาวหลาย
คุณทำ ค่ะ สูงยาวว่ะติ
อืมยาวหลายฝน
อ่ะพี่น้องผู้ใดที่เขามาติดตามรับชมนะคะ ถ้าผู้ใดผ่านในไอ้งวดที่แล้วนะเจเนาะ
จ้า
ตามเจวอเด้อคันผู้ใดบ่ตามคือผ่านแน่นอนนะคะ งวดนี้นะคะฝันแล้วบ่เจ
ฝันแล้ว
เอ้า
ฝันแล้วฝันว่าขี่รถไฟไปขึ้นรถไปพุ่น
ฝันแล้ว
ฝันต่อหวดขี่รถไปขึ้นไปน้ำเขาอยู่
ค่ะ
ไปลิฟต์มันเป็นเลขสูงไหมเฮาละว่าเลขเป็นเลขเก่ามันสูงนะยาวหลาย
ขึ้นรถไฟ
ยาวไปพุ่นฮอดประเทศไทยประเทศลาวคำประมาณไปเรื่อยๆฝัน
ค่ะ
อ่า
ขบวนยาวบ่เจ
ยาวค่ะยาวเรียกว่าพญานาคโลด้
โอ ปาดไอ้รถไฟนี่ปานพญานาคเลยบ่
อืมมันยาวอะไรต่อไป
โอ้
เงียบกันไปทางมันละ
ลอยไปยาวๆเลยติ
เฮาเลยว่า เฮาเลยว่าแปดเก้าศูนย์เฮาว่าเขาชอบ
ตีเลขแล้ว
อืมตีเลขอะ
ตัวใดก็เจ
แปดเก้าศูนย์
อื
นะ
มลอยคือพญานาคบ่
จ้าลอยไปมา
ปาดพี่น้อง
มันได้เห็นสร้างเขามาขาย
ฮะ ค่ะอ่ะ
เรียกสุกแล้ว
ฝันแล้วเด้อพี่น้องเจ๊วอฝันแล้วนะคะเป็น
ฝันแล้ว เลขล่างก็เอาหกหก
ฮะ
อืม
เลขล่างเอาหกหก
จ้าเลขล่างหกหก
ได้มาแต่ไสบัดนี้เลขตัวนี้
หกหกกันละเอาว่า แปดเก้าแปดเก้าเก้ามันยามไปเก้ากับเลขหกอันเดียวกัน
ให้กลับหัวลงมาอีก
อืมเขาหัวมาอีกแปดเก้าเก้าเอาสำรอง
อ๋อแปดหกหกแล้วก็แปดเก้าเก้า
ใช่ละ
หัวขึ้นหัวลงเด้อพี่น้องเด้อนะคะ
นั่นล่ะ
เป็นตัวเลขนะคะของ
เอาปล่อยไปกับเศร้านี่ล่ะ
เจวอนะคะ
คืนกับฝันดีดี
นี่ฟันอีกแล้ว
คืนก็อืมก็ฝันดีทุกคืนทุกคืนยังไงเพิ่งได้ดอก
ฟันซ้อนกันหลายงวดบ่
อืม
ฝันว่าจังไดมื้อคืนเจ๊
คะเจ
เมื่อคืนฝันว่าเขาเจ้าถ้วยซ้ำมาให้สองเข่งเบียเอาแล้วอืมเอาแล้วมาล้างเก็บไฟใส่นั่นไว้
ค่ะ ปานสิได้เฮ็ดงานบุญซั่นบ่
เออเขาสิใช้งานบุญละแจ้งงานอะลูก
ค่ะ
หลายๆ
อืม
คุณบอกจงซ้ำฝันดีอยู่
ฝันดีพี่น้องนะคะเจวอฝันดี
อันนั้นแล้วว่าตัวนั้นละ
เจวอสิกลับมาดังอีกแล้วเด้เห็นบ่
ดัง
เห็นบ่
แปดเก้าเก้าสิบ่แปดหกหกอีกซะบ่
ตอนนั้นเจวอว่าจะใดเกาะบ่ออก
เอาพกหกให้เนี่ยล่ะเลยล่ะเฮ้ยท้องหกให้แม่เนี่ยเก้ากับหกมันตัวเดียวกัน
อ่า เจวอว่าอันเลขเอ่อยายกายบ่ออกมันสิออกเลขเจวอ
อืม แล้วมันเมื่อก็ไปเถียงกันจนว่าเขาว่า
บ่
จนว่าเราซอกเขาโรงพยาบาล
<laughs>
เป็นยังไปทุบยังหลายแท้เพิ่นว่าผัวเหยียบไว้เหยียบไว้โอ้ยบ่เขาจะมาเถียงกันอยู่
อืม
ไปเถียงกันอยู่ลานรถ
โอ้ไป
บ่
ปะทะกันปะทะกัน
ไปท่ากันอยู่พุ่น
อ๋อ
เจอกันครั้งแรกบ่คะเคยเจอกันก่อนหน้านี้บ่
บ่เจอจักเทียไปเฮาไปก่อนไปนำเฮาไปจักไปจังไสไป
โอ
โอ
นำไป
้เจอ้กัน
เจอกันโดยไม่ได้นัดหมาย
ครั้งแรก
อืมไม่นำ
เจอกันเจอกันไม่ได้นัดหมาย
บ่เฮามา
มันนี่เจนี่ยืนยันว่าของเจออกแม่นบ่
เออเกี่ยวเสียงกันอยู่หั่นโลกหยังกันโลกว่าจะบอกเขาอยู่พุ่นเอาไปนำพุ่นครอบครัว
เจว่าจะได้บอกเพิ่นลงก็ลงว่าติ
โลกก็โลกแล้ว
ของเจ้าบ่ออกบ่
อืมเจ้าบ่ออกกันละเถียงกันอยู่หั่นโอ้ยเถียงน่ะลำละเด็กมันบ่ว่าเราบ่เข้าแล้วก็ว่าข้อยเหยียบไปแล้วผัวข้อยให้ตัวนี้ตัวนี้
อืม
จ้ะ
เฮ้ยบ่เข้าเขาเรียกว่าบ่เข้าว่าสิล่ะ
เจก็เลยบอกยืนยันของเจ้าของแม่นบ่
มันสิเข้าของข่อยเดียวเขาว่าสิล่ะเออไม่ว่าซั่นล่ะ
ก็งวดก่อนเจ้วอเราก็ท้าคือกันถ้าบ่ออกตัวนี้มาเตะปากข้อยโลดแล้วว่า
เออ ข้อยก็เลยไปมื้อนั้นก็บ่บอกเฮาไปตะกี้มันออกสามตัวตะกี้
ค่ะ
หกศูนย์สามก็ไปพุ่นล่ะแล้วมันออก
อื
พุ่นล่ะ
แม่นภูมินั่นเจ๊ว่าไปยามใดงวดหกศูนย์สามสามตัว
ม
เออสามตัวมันเด่น
ตรงๆกันอยู่หั่นล่ะ
โอ
อืมไปมื้อนั้นก็ถือ
แล้วปล่อยอยู่หั่นล่ะ
้
ไปมันก็ถือ
แสดงว่าเจก็ต้องไปบอกปู่พร้อม
อืม เออลูกไผ่สิว่าพ่อมาบ่นี้แล้วพ่อได้ถือลูกไผ่ก็ไปนำกัน
อืม ค่ะ
ไปนำกันไปแล้วก็เลยมาลูกไผ่ก็เลยไปซื้อลูกไผ่กับลูกชายมันได้
อืม ค่ะ อืม
ได้สามตัว
พ่อบ่ได้ซะอืมได้ทั้งสามทั้งสอง
ป๊าด
บุญธรรมแปดหกหกนำเพิ่นบอกให้กลับ
ว่า เออ
ค่ะ
หัวจ้ะ
เพราะเธอ
อ้าวพี่น้องงวดนี้นะคะ งวดที่แล้วมั่นใจกับเจวอได้เนาะเข้าหก
จ้า
เข้าอันตัวเลขที่เจให้เนาะ
เฮ็ดก็สิเข้ากัน งวดนี้ พันเปอร์เซ็นต์ พุ่น
สามหก
งวดนี้
โอ้
ฮะว่าจะได้ก็เจ
พันเปอร์เซ็นต์พุ่นงวดนี้
พันเปอร์เซ็นต์
เออ
โตใด
ตัวใดล่ะเจ๊
แปดเก้าเก้า
แปดเก้าเก้า
อืมกับแปดเก้าศูนย์ละลองให้จักหน่อยแน่
หึแปดเก้าศูนย์นำบ่
เออลองให้แม่แน่เออ
พันเปอร์เซ็นต์บ่ ตัวใดพันเปอร์เซ็นต์เจ
แปดเก้าเก้าแล้วแปดเก้าเก้าเก้ากับหกตัวเดียวเด้อล่ะเฮ็ดให้เพิ่นแน่
หือ
แปดเก้าเก้ากันแปดเก้าศูนย์
เออกัดแปดเก้าศูนย์ให้แม่นี่ล่ะแม่มักแปดเก้าศูนย์แม่เล็ก
อ
โห
แม่
ืม
เลขมาก
แม่เก่งเอามันออกไปแล้วแม่นว่าเก่งเอามันได้แปดเก้าศูนย์
อืมค่ะ
อืม
นะ
เอาอย่าพลาดเด้พี่น้อง
มันหกมันมันออกหันหก แปดเจ็ด
ฮะ
หก
หกแปดเจ็ด
แปดเจ็ดเนี่ยเจ็ดเจ็ดแล้วมันก็มาแปดมาเก้ากับศูนย์นี่เดี๋ยวมันก็ว่าแปดเก้าศูนย์ว่ะเขาเลยเก่งไว้เลย
ค่ะ อื ม
หก แปดเก้า
โอ้บางนึงเป็นหกเจ็ดแปดบัดนี้เราได้ว่าจะเป็นแปดเก้าศูนย์
อืม หกเจ็ดแปด เอาแล้ว หกเจ็ดแปด
มันสิเลี่ยงบ่ค่ะเลี่ยง
มันจะมาหกหกเจ็ดแปดแล้วเนาะ แปดหรอกมันก็มาเก้า หก หกแปดเจ็ดทีละหกแปดเจ็ดเจ็ดมันก็มาแปดมาเก้าก็สิบเดียวก็มา
แม่น
เลี่ยงเลี่ยง
เรียกมันตัวพยายามมันเรียกมาตีละ
จ้า
อืม
เรียกว่าซับมันเรียกออกได้หัน
อันนี้เป็นเลข
ตั้งหลักไว้มันออกมาตัวนี้ตั้งหลัก
เจวอคำนวณเนาะ
คำนวณมันเขาคำนวณได้แปดเก้าศูนย์แต่เลขฝันได้เก้าเก้าละละ
แปดเก้าศูนย์กับเก้าเก้าเนาะเจ
ฮะ ใช่เฮ็ดให้มีเจเนี่ยออกไปนั่นละบอกเขาเจ้า ล่ะ
แต่ก็อย่าลืมนะคะแปดเก้าเก้าเป็นแปดหกหก
อืม เออเป็นหัวหกหกนั่นบอกเขาเจ้ามันภาพเป็นหกหก
อืม
ยามออกมาโอ้ยหกหกกลับกันสิบอกนะ
อืม ฉลาดจักหน่อยเนาะเจเนาะ
มันอยู่ในนี่ ต้องฉลาดต้องท่าน
ค่ะ
คือหนึ่งสองสามมันออกพอว่าหนึ่งสองสามออกพ่อไปซื้อสามสามซะมันออกสามสองซะเงี้ย
<laughs>
สองหวดเราได้ล่ะถ้าพวกใกล้ๆกัน
ค่ะ
เข้าทุกหวด
เจ้เขาจักงวดแล้วค่ะ
ไอ้ สองสามหวดแล้วเพิ่นจะเจ
สองสามงวดแล้ว
เพิ่นจะสิบห้าหวดพุ่นล่ะ
เอาเด้อ เจวอบอกว่าเจวอจะกลับมาดังอีกแล้ว
สิบห้า บาดนี้สงกรานต์สงกรานต์เพิ่นสิให้ปักโลกควงเพิ่นสิบอก
ฮะ
หืม
สงกรานต์
ค่ะ
เพิ่นจะให้หยังเกาะ
สิถือ สงกรานต์เพิ่นสิให้ถือเพิ่นสิมาโลกควงฟอนกินเหล้ากินยาเบียร์นะมันฮ้อน
บ่ เอฟ ซี สิถูก
จ้า
ทั่วประเทศเด้อสงกรานต์นี่พี่น้อง
ยาปูมันให้
มันสิลงควงสิจ้ะ
อืมลงควง
อืม
สงกรานต์ไปเล่นสงกรานต์นะลงควงมันมาบอกก่อน
ค่ะ
ถือก็จะมาเฮ็ดบุญเพิ่นตัว
ค่ะ เอา เอฟซี
สงกรานต์
เดี๋ยวรอตัวเลขแป๊บหนึ่งนะคะโอเค
นั่นล่ะ เฮ็ดมา อันบ่เสียเทปากเขาโลด
ฮะ
อีกแล้วบ่
ไปท่าให้อือท่าให้อืม
ท่าอีกแล้วท่าว่าจะได้เจ๊
เตะปากอีกแล้วบ่
อืมเทเทปากโลดอันบ่เสียปู
ตัวใด
แปดเก้าเก้าหั่นล่ะ
แปดเก้าเก้า
อืมก็แปดเก้าศูนย์ใกล้ๆกันล่ะ
ถ้าบ่ออกเด้
เตะปากปูรถ <laughs> เตะปากปูรถปูท่าได้
<laughs>
อืม หยังเกาะ
แสดงว่า
อืม
ค่ะ
ปูท่า
ปูท่าได้เพราะแม่นอีหลีอ่ะอีหลีอ่ะปูท่าไปแม่นอีหลีดิ
อืมปูมา
แม่นกันเพิ่
ถ้าเบิ่งได้
พี่น้อง
นอันนี้ยามใดบางงวดก่อน
อืม
อืม
ท่าไปเดี๋ยวแม่นอีหลีดิ
งวดนั้น งวดนั้นเพิ่นก็ว่าผู้ใดสิมาดังขามหน้าขามตาเนาะ
อืมถามบ่ได้ยังวะถามบ่ได้สั่นบึบๆขึ้นรถนะ
ค่ะ ค่ะ
ว่าดังบ่ได้
ปูท่าแล้วพี่น้อง เตะปากปูเลย
ตัวใดก็ค่าเจ้งวดนี่ สิบหกเมษายนนี่
เต้แปดเก้าเก้า กับแปดเก้าศูนย์นั่น
แปดเก้าเก้า
เอาให้เนี่ย
แปดเก้าศูนย์
อืม
เอาให้แน่จ้าทีมเด้อเนาะ
แปดเก้าศูนย์เลขพ่อเทศเอง
ค่ะ
แปดเก้าเก้าฝันฝันมันมาบอก
ค่ะ
เก้ากับหกตัวเดียวกันถ้ามันออกหกหกลากกันได้บ่แน่
มาโอเค
คันบ่ถือเด้เจ๊
เจ๊ปากปูรถ
เตะปาก
เจ๊ปากปูรถ
อ่ะเจ๊
ปูท่าให้เนี่ยเนี่ยงามหลายเนี่ยโอ้
โอ้
ถ้าบ่ออกให้เตะ
ย
ยลงพิมพ์มาเอง
ปากปูเด้อพี่น้อง
จ้างามแต่ลูกป้าเดี๋ยวจะคืนนี่ปูเอ้ย
มามานี่
สิบหกเมษาเด้อปูเด้อให้เขาเด้อปูเด้อบ่ซอยลูกก็ได้
สาธุ จมมือก็ได้
สาธุเด้อปู่
ให้ลูกแล้วนะได้เงินค่าที่ค่าดินค่าหินแต่สาธุ
น้องหาน
ปูมาแล้วเห็นบ่
ส
ปูมาแล้ว
ปูมา
าธ
บ่
แล้วนะ
ุ
ปูมาแล้วเห็นบ่
สาธุสาธุปูมาปู
ปูมา
ปูมาแล้วคนที่เขาแล้ว
มาพี่น้อง
ผู้ใดเข้ามากับสาธุกับปูเด้อ
เอาโลด
ถ้าบ่เขามาเตะปากปูโหลด
โลด นั่นละเพิ่นแปดเก้าเก้าแปดเก้าเก้าเด้อล่ะเด้อเลขร่องมันแปดเก้าศูนย์เด้อล่ะ แปดเก้าเก้ากับศูนย์เก้าหกหกกันละ หกหกสิเป็นเลขล่างแล้วนี่แปดเก้าเก้าแปดเก้าเก้านะ เนี่ยปู่ให้นะ เนี่ยปู่จะให้ออกออกสงกรานต์นี่แหละ ต้องดัง ใครจะดัง
ต้องดัง
ก็เนี่ยปู่บ่ได้ใครจะดังก็ปู่บ่ได้
อืม
เนี่ยปู่ศูนย์หลายหมด
ปูสีดังพี่น้องปูสีดัง
นะศูนย์หลายปูศูนย์ขึ้นทั้งเสีย ปู่มาสิงพอเนี่ยนี่
สิให้จักงวดติดปู
สิบห้าหวดพุ่นละ
งวดนี้งวดที่เท่าใดค่ะ
วันที่สองแล้ว
งวดที่สองป้าเหลืออีกสิบสาม
วันที่สามดังที่ยังวันที่สามต้องดัง ฝนตกฝนลงมามันต้องดังเขาแล้ว สงกรานต์นี่ก็ฝนตกตัวหลานไหม
ค่ะ
สงกรานต์มานี่ฝนสิตกตัวลูก นี่ละ เพิ่นใจเย็นๆนี่ละสงกรานต์มันว่า เพิ่นให้มันปูตัวดิ ปูบ่ได้ตัว แปดเก้าเก้า
แปดเก้าเก้าพี่น้อง
จ้ะ
ผู้ใดเข้ามากับ
บอกเพิ่น
มา
สาธุ
ปู
เอา
เอาเด้อ
หัน
เก้า
ครับเด้อกับ
หันเลขมาให้
เก้า
สาธุ
น้องหานนะครับ
แปดเก้าศูนย์
หันเลขมาให้
ปู
นะคะ
เบิ่งนำแน่จ้า
มากระทันหันแล้วสิ
อืม
อืม
ให้เบิ่งเลข
อ่ะโชว์ตัวเลขพี่น้อง
ปูมาเลย เอาเบิ่งตัวเลขพี่น้อง
ปูไห่สองหางแปดเก้าเก้ากับแปดเก้าศูนย์พี่น้อง
แดงจึ้งครึ่งอยู่บ้าน
จ้ะ
ป๊าดแดงจึงคืงอยู่พี่น้อง
บ่แม่นเฮ็ดเล่นเฮ็ดหัวนี่ล่ะอีหลีเด้
อืมบ่ได้เฮ็ดเล่นเฮ็ดหัวเนาะค่ะเจ้
ปูมาบ่คะวังหัน
จ้ะ
เพิ่นเห็นเลขเพิ่นละ ถูกใจคักแล้วปู
ป๊าดพี่น้องคืองามคักงามแน่แท้
ไผสิบ่ดัง ไผสิบ่ดังเท่าปู่อยู่นี่
ฮะว่าจะได้ก็
ไผสิบ่ดังเท่าปู่อยู่นี่
ปูสีดังแม่นบ่งวดนี้
จ้ะปู่สิดัง แค่กายบ่แค่ปู่บ่ได้ดอกแต่เบิ่งเด้อบ่เข้าอีก
บ่สู้เลย
บ่สู้
ค่ะ
ปู่ดังหัวนี่ก็ดัง
ค่ะ
ดังบ่แยกกาย
ดังแท้แน่นอน
ดังแทบปังหมดเลย <laughs> ปังหมดเลย
เขาบ่ปู
เขาเขาโอ้ยอันนี้เอาจัดที่เราจะได้สลองให้เพิ่นตัวลานี่
โอ้ที่นี่บ่
ที่เราบ้างแล้วเขาก็จะถือแล้วเขาก็มาสลองอีกตัว
อันนี้ โอ้ฮัสลองอยู่นี่
อืมเอาว่าเอายาหัวหมูมาทำเตรียมฟอน
โอ้เพิ่นเตรียม
เคลียร์พื้นที่เรียบร้อยแล้ว
เตรียมยังไงเพิ่นตัว เคลียร์แล้ว เพิ่นให้สามตัวเด่นได้ได้คาทีค่ะยังพร้อม
ค่ะ โอ้
นะ นั่น
เพิ่นสิสตาร์ทรถเฮา
จ้าจ้ารถตัว
พอดีล่ะเฮาได้ตัวเลขแล้วเอ้า
จ้า จ้า
อ่ะ
บอกเพิ่น เอฟ ซี มาเบิ่งหลายๆเด้อ
เอาย่ำก็ดูปูถ้าบ่เขาได้ปู
จ้า ว่าเขาเตะปากปูโลด ที่ปากปูโลดหลายแปดเก้าเก้านี่
แปดเก้าเก้ากับหยังปู
กับหกหกเวลาลูก ล่องแปดเก้าศูนย์นั่นหล่ะเอ้ย อันนี้แปดเก้าเก้าเลขยินดายินดาใหญ่ หกหกก็เลขกลางนี่ แปดหกหกแปดหกแปดหกหกแปดเก้าเก้าแปดแปดเก้าหกแปดเก้าแปดหก
แปดเก้าเก้าแปดหกหก
อ๋อเฮ็ดดีเนาะ
แล้วก็แปดเก้าศูนย์
เออเฮ็ดเขาเจ้าบ่หลายตัวแต่หนึ่งสองสามสี่ห้าตัวนึง
อย่าลืมจับสองตัวนะแม่นบ่ปู
เลขห้าตัวนึงตัวลูกว่าหลายตัวนี่
อ่ะพี่น้อง
ว่าหลายตัวดอก
อ่ะแคปหน้าจอพี่น้องแคปหน้าจอ
ลงทุนไป จักคนละพันก็พอละ
หืม
เอาตัวเท่าไหร่ปู
ตัวละพันละ มันได้เงินหลาย
มันจังสิได้หลายเนาะ
จ้า
อ่ะพี่น้องตัวละพันเลยนะคะปูบอก
อยากได้หน่อยก็เอาเจ้าบาทก็ได้อยากได้หน่อย
อันอยากได้หลายนี่ให้เอา
หลายเก้าพันคูณพันตัวก็ได้เงินหมื่นเงินแสนอันตัว
ค่ะ
ปู่ก็จะเอาผู้เดียวละปู่จะเอา
พันคูณพันบ่
เท่าใดก็จ้าเลให้ให้ซื้อเท่าใดก็ค่ะ
จ้า พันคูณพันพุ่นละว่าปู่จะได้จัดงานปู่สิดอกจะเอาพันคูณพันพุ่นละ
อื มค่ะ
ตัวใดจ้าพันคุณพัน
แปดเก้า เก้าแปดเก้าเก้าแปดเก้าเก้านะลูกนะ
แปดเก้าเก้า
ถ้าพูดไทยนะปู่ไม่พูดไทย
พูดไทยแปดเก้าเก้าบ่ค่ะ
ใช่ ปู่จะหัดพูดไทยก่อน
ถ้าพูดอีสานนะคะ
พูดอีสานปู่ก็พูดไม่ค่อยเป็นหรอก
อือหือปูปูปูไทย
ปู่พูดไทย
พูดพูดไทย
ปู่พูดไทยก็ไม่ชัดหรอกปู่
ลิ้นแข็ง
<laughs> ลิ้นแข็งปู่เนี่ยปู่ต้องให้นะ มาจากกวงไกลนะ
แปดเก้าเก้า
สาธุหลามาแต่ไกลเนาะลูกเนาะ
แปดเก้าเก้าแปดหกหกแล้วก็แปดเก้าศูนย์
จ้าให้ดังๆเด้ออืมอันนี้ยื่นให้อีกละ
ตัดเล่นสองตัวด้วย
จ้า สองตัวก็เจ้าก็เอาทำไมแปดเก้าเก้า
ปันคูณปัน
ปังพุงปัง
แปดนี่เด้ แปดหกแปดหกก็มิติลา
อ่ะโซกๆมันมาเด้อพี่น้องค่ะ
แปดเก้าเก้าแปดแปดหกหกแปดตัว
ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ